คุณหมอบอกว่า เป็นเนื้อร้าย ใจนี่วูบเลยครับ แทบเป็นลม ช่วงนั้นนะนะ นึกไม่ออกบอกไม่ถูก
คุณมานพ ช้างวงศ์ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนที่เกษียณอายุราชการ แต่ต้องเผชิญกับมรสุมชีวิตเมื่อตรวจพบว่าป่วยเป็นโรคมะเร็ง แต่ด้วยพลังใจอันยิ่งใหญ่และความมุ่งมั่น คุณมานพสามารถเอาชนะโรคร้ายนี้ได้ โดยใช้แนวทางโคกหนองนาโมเดล ไร่ช้างทอง เปลี่ยนชีวิตหันมาปลูกผักปลอดสารพิษ
สวัสดีครับผมนายมานพช้างวงศ์นะครับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีครับก่อนที่เราจะป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยนะครับการใช้ชีวิตเนี่ย ผมก็ต้องการชีวิตแบบบุคคลทั่วไปครับ เราก็จะไป ซื้อหาอาหารจากตลาดนะครับมารับประทานไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ พืชผักต่างๆผลไม้ต่างๆก็จะเอามาจากตลาดเป็นส่วนใหญ่ นะครับในช่วงในช่วงที่เรา ไม่ได้เป็นมะเร็งในช่วงนั้นนะครับก็กินอาหารพวกนี้แหละครับเป็นหลักเลย
ก่อนป่วยเป็นมะเร็ง ชีวิตคุณมานพเต็มไปด้วยความเร่งรีบ มักซื้อวัตถุดิบจากตลาดโดยไม่ทันคิด มักซื้อผักผลไม้ เนื้อสัตว์ จากตลาดโดยไม่ทันพิเคราะห์ว่าอาจจะปนเปื้อนสารเคมี สารฆ่าแมลง ชีวิตที่เร่งรีบบวกกับความไม่ใส่ใจ กลายเป็นปัจจัยเสี่ยงที่นำไปสู่โรคมะเร็งร้าย
ในช่วงที่ เป็นมะเร็งเนี่ยเริ่มแรกเลยนะครับ ผมเนี่ย ฉี่เป็นเลือดครับ ฉี่เป็นเลือด พอก่อนจะสุดเนี่ย สามสี่หยดสุดท้ายเนี่ยมันจะมีเลือดปน ก็สงสัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ช่วงต้นปีคุณหมอวินิจฉัยเหมือนกันเลยครับ ว่าต่อมลูกหมากโตให้ยามากินเหมือนกัน ให้ยามากินก่อนเหมือนกัน ผมก็กินยาไปก็ไม่ดีขึ้นกลับไปคุณหมอก็ฉีดสีและเอ็กซเรย์ แต่งวดนี้ พอฉีดสีและเอ็กซเรย์ หมอบอกว่าเหมือนเจอขุยดำๆที่กระเพาะปัสสาวะที่ผนังกระเพาะปัสสาวะ คุณหมอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวบอกไปคุณลุงไปไปส่องกล้อง พอไปส่องกล้องเนี่ย ก็เจอหมอบอกเป็น น่าจะเป็นเนื้องอก เห็นก้อนเนื้องอกในกระเพาะปัสสาวะ หมอบอกว่า นอนโรงพยาบาลเลย เดี๋ยวผ่าตัดเลย ผมก็ตกใจผ่าตัดเลยนะคุณหมอก็ตัดเอาเนื้องอกออกมา อีกเจ็ดวัน ไปฟังผลครับ อีกเจ็ดวันไปฟังผลชิ้นเนื้อ คุณหมอบอกว่า เป็นเนื้อร้าย ใจนี่วูบเลยครับ แทบเป็นลม ช่วงนั้นนะนะ นึกไม่ออกบอกไม่ถูก ตายแล้วเรานี่เป็นมะเร็ง
คุณมานพตัดสินใจต่อสู้กับโรคร้าย โดยไม่พึ่งพายาแผนปัจจุบันเพียงอย่างเดียว เขาหันมาศึกษาเรื่องสุขภาพและโภชนาการ เรียนรู้วิธีปลูกผักปลอดสารพิษ และเริ่มลงมือทำโคกหนองนาโมเดลไร่ช้างทอง ในพื้นที่หลังบ้าน
กับการรักษาพยาบาลเนี่ยเราก็ใช้ทั้ง ทาง เอ่อเรียกหมอหลวงถ้าชาวบ้านเรียกหมอหลวงก็คือทาง โรงพยาบาล และอีกส่วนหนึ่งผมก็รักษาทาง อาหารการกินนะครับ เราก็เลือกกินอาหารที่ไม่ไม่มีพิษไม่มีสารเคมีนะครับรักษาขั้นต่อไปเนี่ยคุณหมอบอกว่าเออถ้า มันลามถึงกล้ามเนื้อแล้วเนี่ย มันกลัวจะลุกลามไปอวัยวะอื่นอีก หมอก็เลยบอกว่า คงต้องตัดกระเพาะปัสสาวะออกกับต่อมลูกหมากออก หมอก็อธิบายขั้นตอนการผ่าตัดนะครับก็จะผ่าตัดประมาณแปดชั่วโมง เราจะผ่าตัดเอากระเพาะปัสสาวะออก และเราจะตัดลำไส้ใหญ่เอามาขึ้นรูปเป็นท่อปัสสาวะใหม่ให้โดย มาปัสสาวะที่หน้าท้อง พอผ่าตัดได้อาทิตย์เดียวครับหมอ บอกว่าที่ท่อปัสสาวะก็ เหมือนจะเป็นเนื้องอกเป็นขุยดำๆด้วย ผมก็เลย ไม่ได้กลับจากโรงพยาบาลนะครับผ่าตัดต่อเลยอาทิตย์นึงผ่าตัดต่ออีกเอาท่อปัสสาวะออกครับ ตอนนี้ผมไม่มีท่อปัสสาวะนะผมก็เลยต้องมา ใช้วิธีถ่ายหน้าท้องตลอดไปเลยนะครับก็อย่างตรงนี้นะครับจะให้ดูนะครับนี่ อันนี้คือแดงๆนี่คือไส้เรา ถุงนี้คือแปะหน้าท้อง ถุงนี้จะอยู่ประมาณไม่เกิน สามวันสี่วันก็จะหลุดก็แปะเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้ ก็ ทำการรักษาด้วยด้วยอันนี้มาแล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ย ผมก็กลับมาที่บ้านเนี่ยก่อนจะกลับมา ที่บ้านเนี่ยอาจารย์หมอนะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์หมออาวุโสแล้วอายุน่าจะเจ็ดสิบกว่า แต่ยังทำงานอยู่ เขาก็แนะนำคนไข้ ที่ก่อนกลับเขาบอกว่าเออ คุณลุง อยากจะให้คุณลุงเนี่ยเมื่อกลับไป ที่บ้านแล้วเนี่ย เรื่องแรกเลย คุณลุงห้ามสูบบุหรี่นะ ห้ามสูบบุหรี่ห้ามดื่มสุรา แล้วก็เวลา ที่ไปเที่ยงต่างให้หลีกเลี่ยงการสัมผัสสารเคมีโดยตรง นะครับ หลังจากนั้นมานะครับ ก็ผมก็กลับมาบ้าน ก็ได้แนวคิดอันนี้ ก็เริ่มมาปลูกผัก เพราะว่า ผักที่เราซื้อจากตลาดเนี่ย จะเป็นผักที่ เราไม่รู้ว่าเขาฉีดยามาหรือเปล่า เขาใช้สารเคมีอะไรมาบ้าง ก็เลยคิดว่าเราน่าจะสัมผัสสารเคมีด้านนี้ เพราะว่า เราไม่ได้ดูดบุหรี่ เราไม่ได้กินเหล้า แต่เราเป็นมะเร็งที่กระเพาะปัสสาวะได้ยังไง หมอหาว่าสูบบุหรี่เยอะ อันนี้ ก็เลยหันมา ปลูกผักกินเอง หลังจากนั้นก็หันมาปลูกผักกินเอง ไม่ว่าจะเป็นผักอย่างแรกเลยก็คือผักที่เราใช้เป็นประจำในในสวนครัวเราในครัวเรา คือพวก พริก กะเพรา โหระพาตะไคร้ขิงข่าอะไรปลูกเองหมดเลยครับปลูกเองหมดเลย เราจะปลูกเองหมดกระทั่งมะนาวมะกรูดผมปลูกเอง ปลูกไว้ทานเอง แล้วก็ผักต่างๆไม่ว่าจะเป็นผักกาดผักบุ้งกวางตุ้งผักคะน้าจะปลูกไว้ทานเองหมดเลยครับถั่วฝักยาวแตงกวา บวบฟักแฟง ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินแล้วก็กินทุกอย่างที่ปลูกครับ แต่เราจะไม่ปลูกพร้อมกันผมจะไปปลูกแค่ไว้พอกิน นะครับที่เหลือก็จะเอาไป แจกจ่ายแบ่งปันกับญาติพี่น้องหรือไม่กับ เพื่อนบ้านนะครับหรือว่าคนที่มาเยี่ยมชมอะไรผมก็จะเก็บฝากใส่ถุงไปให้เพราะว่าเรากินไม่ทันอยู่แล้วกินไม่หมดอยู่แล้วก็ทำเป็นแปลงเล็กๆ
กำลังใจเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้คุณมานพนั้นหายจากโรคมะเร็งได้
เราที่แรกก็ใจหายมากเลยคิดว่ามะเร็งนี่มันยังไงก็ไม่รอด ทีนี้พอบอก มันเป็นส่วนที่ตัดได้เราก็ใจชื้นขึ้นมาแล้วระยะแรกๆก็ใจชื้นว่าน่าจะรักษาได้ ก็ ที่แรกกลับมา ก็ยังไม่รู้ว่าจะคุมยังไงบ้างหมอก็แนะนำมาบางส่วนก็ให้ลูกสะใภ้คนที่เป็นแฟนผู้ใหญ่อะ search ในเน็ตว่าโรคมะเร็งเนี่ยควรกินแบบไหนใช้น้ำมันพืชแบบไหนใช้เครื่องปรุงแบบไหน ลูกสะใภ้ก็ search มาเป็นพวกน้ำมันมะกอกอะไรพวกเนี้ยน้ำมัน รำข้าว แล้วก็ เป็น พวกซีอิ๊วขาวของเจ แล้วก็ จะจะแบบหลีกเลี่ยงของหมักดองก็จะจะคุมอาหารให้แบบแบบแบบเนี้ย
ปรากฏว่าผลเลือดเนี่ยออกมาดีทุกตัวไม่ว่าจะเป็นเกลือแร่ เบาหวานไม่เป็น ไขมันไม่มีเกลือแร่ในเลือดดี หมอบอกว่าโอ้คุณครูทำได้ไงบอกว่าอ๋อครับผมกลับไปบ้านเนี่ยผมก็ ทานอาหาร แบบคุมอาหาร ประกอบกับที่ หมอแนะนำไปแล้วก็ ข้อสำคัญเนี่ยผมปลูกกินเองจะไม่ใช้สารเคมีนะครับ คุณหมอบอกเออดี หมอก็อยากทำเหมือนคุณครูนี่แหละ เราก็ไปหาหมอมาเมื่อไรก็กลับยิ้มกลับมาทุกที โชคดีโชคดีก็อาจจะเป็นบุญวาสนาของเราที่เราเคยดูแลเด็กนักเรียนมา เคยทำบุญมา จนทำให้ โรคมะเร็งร้ายเนี่ยหายไปจากตัวเราได้ ครับสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งนะครับผมขอฝากไว้เลยว่า ไม่ต้องท้อ เดี๋ยวนี้ สามารถรักษาหายได้ครับมะเร็งไม่ใช่โรคที่เป็นแล้วต้องตายทุกคนนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราเป็นแล้วต้องมีกำลังใจครับ ขั้นแรกเลยอยากจะฝากคนที่ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยนะ คุณต้องทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสครับ ถ้าเราไม่เครียดนะถ้าเราเกิด เราเครียดเนี่ย เชื้อมะเร็งเนี่ยมันมันจะกลับมาเร็วมันจะกลับมาเร็ว ดังนั้นเนี่ย เราต้องไม่เครียดครับทำให้ ร่างกาย ร่าเริงแจ่มใสไว้นะครับอย่างที่สองเนี่ยต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับ ก็คืออย่างแรกเลย ต้องพักผ่อนให้เพียงพอครับ อย่าไปอดนอนดึกครับ พักผ่อนให้เพียงพอแล้วร่างกายเราตื่นเช้ามาจะสดชื่นครับ อย่างที่สองคือเลือกรับประทานอาหารที่ มีคุณค่ามีประโยชน์แล้วก็ไม่มีสารพิษครับ พืชผักต่างๆ ถ้าอยากจะแน่ใจว่าไม่ไม่มีสารพิษเนี่ย เราปลูกเองครับ ปลูกเอง แล้วก็เอามาทานเองนะครับ อย่างแรกเลยถ้าเราปลูกผักเนี่ย เราก็จะได้มีความสุขกับการปลูกผักด้วยอย่างแรกเลย ได้ ทำ สุขที่ได้ทำเราก็มาขุดดิน ปลูกผักปลูกหญ้าดูแลต้นไม้เราคือได้ทำ ทุกๆวัน อย่างที่สองได้กินครับ เราก็ได้เอาพืชผักผลไม้ที่เรามา ปลูกเนี่ย เอามากินเราก็จะแน่ใจว่ามันไม่เป็นสาร พิษไม่มีอันตราย และอย่างที่สามก็คือได้ความสุขใจมาเห็นความเจริญงอกงามของต้นไม้ใบหญ้า พืชผักที่เราปลูกเนี่ย ทุกเช้าเราก็จะมีความสดชื่นนะครับ อย่างนี้แหละครับ ช่วยได้ดังนั้นคนที่ป่วยเป็นมะเร็งแล้วเนี่ย ไม่ต้องกังวลไม่ต้องทุกข์ใจไม่ต้อง กลัวจะตาย ทุกคนเกิดมาตายแน่นอน แต่ มีวิธีการทำให้ตายช้าก็คือ ปฏิบัติตามที่คุณหมอสั่งนะครับ อย่างที่สอง เราก็ปฏิบัติตาม คำที่หมอแนะนำไว้ก็คือเลือกรับประทานอาหารที่มีคุณค่าไม่มีสารพิษ ชีวิตเราก็จะยืนยาวครับขอบคุณมากครับ ไม่ไม่ได้กินนะ หมอไม่ให้ยาอะไรมากินเลยนะ สิบกว่าปีไม่ได้กินยาเลย เพียงแต่เรา ดูแลเรื่องสุขภาพการปรุงอาหาร ไม่สัมผัสสารเคมีโดยตรงไม่ อ่าไว้เพาะลูกขายบ้างชนบ้างอันนี้ก็ใช้ได้ ใช้ได้หมดอ่ะ